ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆ อีกหนึ่งวันของคุณพ่อบิ๊กนะครับ ผมก็มาเดินดูบรรยากาศบริเวณหอพักของเรา แล้วก็อาณาจักรของเราในวันหยุดนะครับผม ผู้ใดโทรมาละบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ เปิดคือแล้วผู้ใดโทรมาอีกละบัดนี้ อะไรอีก ใครโทรมานี่ เออ เอามันอยู่ไหนล่ะ เออ เปิด เออ เออ เปิด เปิด ตอนนี้นะครับผมกะสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศ ป้ายบริษัทเขากะปลิวลงอีกแล้วพี่น้อง สิมาเก็บอยู่ จะพาเดินไปดูบรรยากาศนะครับผม ด้านข้างบริเวณที่เราจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำหอพักของเรานะครับผม แล้วก็โฮมสเตย์ของแสงทองฟินแลนด์ ตะกร้าตาฮักบ่ ถือตะกร้าใส่โทรศัพท์มา ตาฮักบ่พี่น้อง ตะกร้าแฟนคลับเอามาให้ แฟนคลับเอามาให้ อันนี้เป็นทางเดิน แดดนิดนึงนะพี่น้องนะ แดดนิดนึงนะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งบริเวณเขาเฮ็ดหอพัก ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดคักกันละพี่น้อง กำลังลงเสาลงหยัง 20 ห้อง เพื่อแสงทองฟินแลนด์ของเรานะพี่น้องเนาะ เพื่อแสงทองฟินแลนด์ของเรา เราจัดเต็มหนักจัดเต็มพุ้นนะ เขาลงเสาแล้ว โอ้โห จัดเต็มแล้วอ่ะ บริเวณนี้นะครับผม เห็นไหม เห็นเสาไหม เห็นตอม่อไหม เห็นตอม่อเสาไหม ตะกร้าเลิศๆ เป็นตาฮักบ่ คือเจบ่ ตะกร้าคือเจบ่ นี่ไง จุดที่เขาวางเสาเห็นไหม เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดเนี่ย เขาลงเสาลงฐานไว้น่ะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นแคมป์ตรงที่ทำงาน ตรงที่เขาทำงาน ช่างอาศัยอยู่ ทำงานก่อเหล็กก่อหิน โอ้ย เกิดขึ้นอย่างซี่วะ อันนี้ อ๋อ โอ้ ตายแล้ว ที่ได้ซักด้วยนี่ อันนี้เป็นบริเวณหอพัก ที่เราเห็นเสาบ่นั่น นั่นแหละ เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่ง เราจะให้เบิ่งเด้อ นี่เด้เสานะ เสาเขาวางไว้แล้ว เขาลงหลุมลงหยังหมดแล้ว ลงฐานลงรากหมดแล้วพี่น้อง ลงรากฐานเบิดแล้ว เห็นบ่ 20 ห้องพี่น้อง 20 ห้อง 20 ห้องครับ พอบ่ เบื้องต้นเท่านี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เบื้องต้นเท่านี้ซะก่อนเด้อ เบื้องต้นนะ ช่างเขาก็อยู่นี่ประจำเลย ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ของ จะมีแคมป์ของช่าง ยังก่อน หอพัก ช่างสิมีสองทีมพี่น้องพุ้นนะ โฮมสเตย์เขากำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง เลิศๆๆ อย่าไปดูกันจ้า ปะเฮา ลงไปดู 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 โอ้ เกิบข่อย บ่ต้องห่วงเลย เหลืองไม่ลุยหมดเลย สวัสดีครับผม เดือนหนึ่งกะน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเก่า มา สู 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 ขอร้องเถอะ ยามเห็นกูนี่สูดีใจซะเหลือเกิน ก็ยังสูสิถืกเลขรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 ไปซั่นบ่ เบื้องต้นโฮมสเตย์เฮาก็ 10 ห้องพี่น้อง เนาะ แต่ว่าก็ดีนะ เวลาไอ้เราขายตั๋วเราก็จะบอกว่า จับฉลากใครแบบมีสิทธิ์แบบว่าได้พักฟรีอะไรอย่างซี้นะ พู้นน่ะ ของเตะลงน้ำ เหี่ยว Are you okay? เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เพิ่นกำลังเฮ็ดหลังที่ อุ๊ย กำลังเฮ็ดหลังที่สอง สร้าง เห็นบ่พี่น้อง หลังใหญ่เด้อ หลังใหญ่ หลังใหญ่ อันนี้กำลังทำฐาน ลงเสาหลังอยู่นี่ อันนี้ฮอดขั้นตอนใดนี่ช่าง
อะไรครับผม
ฮอดขั้นตอนใดครับตอนนี้
โอ้ ตอนนี้กำลังตั้งโครงครับ
กำลังตั้งโครง
ทีละสามหลังครับ ครับผม เฮ็ดทีละสามหลังไปเรื่อยๆ ครับ
กำลังตั้งโครงพี่น้อง กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่าง ฝั่งนี่จักห้องหือ ฝั่งนี่
อันนี้ห้าครับ
เริ่มห้าห้อง
แล้วเฮ็ดได้หกอยู่ครับ
เอาห้าแล้วมันจะบ่หล่นออกไป ซะก่อนเนาะ ห้าซะก่อน เบิ่งก่อน
ห้าซะก่อนละครับ
เบิ่งความพอดีเหมาะสมก่อน
ครับ นี่ละ อันสามหลัง อันนี้ก็หลังหนึ่ง อันนี้ก็หลังหนึ่ง ห้าห้องนี้ครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็จะได้อีกสอง
โอ้ อันเส้นนี่คือหยังนี่ตีออกไปนี่
โอ้ อันนี้สะพานครับ
โอเค ปาดเสาลงไปฮอดพุ้นแม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ บักลึกเลย
แล้วก็ไอ้ตัวนั้นก็ล้อเรือนไทยน่ะจะมีลงครับ
ลงมาเลยครับนี่
เอ้า นี่ เอาเจ้าบ่ฮู้ติ
ชาวบ้านฮู้ เราเห็นมีหมู่อยู่
เห็นบ่ ผมออกข้างขางบักเงี้ยเลยนะมันใส่
ครับ ฝั่งนี้ห้าห้อง แล้วก็เรือนไทยที่อยู่ขอนแก่น พรุ่งนี้เดินทางมาถึงว่าซั่นพี่น้อง
แม่นครับ
เรือนไทยที่อยู่ขอนแก่น พรุ่งนี้เดินทางมาถึงพี่น้อง ข้อยตื่นเต้นกับอันหอพักกัน ทีมงานเราสิได้อยู่เมื่อใดล่ะ โอ้ย ห้องเตี้ยเอ้ยพุ่นน่ะ ลงน้ำพี่น้อง ถ้าใครดูคลิปขอนแก่น ถ้าใครได้ติดตามรับชมคลิปนะครับผมที่ขอนแก่นนะครับ ที่มีบ้านเรือนไทยหลังนั้นอยู่นะครับ จะให้ดูว่าจะมาตั้งตรงไหน อ๋อ ลาดปูนเรียบร้อยแล้ว ลาดเบิดหลายป่ะน่ะ ลาดเบิดหลายป่ะน่ะ
หลายเลยพี่ ของผมเอาเหมาเพิ่น
อ๋อ เหมาเพิ่นเลยบ่นี่
ทุกอย่างครับ
คือดีแท้
บำรุงครับ เราเนี่ยดี <laughs> เอ้าพี่ เราบ่ได้บอกพี่บ่
บัว หัวแต่ใหญ่อยู่แต่หัวต่างหม่องนี่อะนะ
อ๋อครับ เรา อ๋อ ยางมาสี่จุดเอง
พอดีหลายแขกมากอะไรแล้วมันนี่เบิดเบิด ถ้าก่อนนักร้องก็ได้ เทพื้นรอ โอเค โอ้ดีเลยนะนี่ อยู่ใกล้น้ำด้วย แต่ว่าตรงนี้ต้องปรับความสะอาดใหม่
แม่นครับ ถูกต้องครับ นี่นะครับ
หลังไงเนี่ยเนาะ
ผ่าศูนย์กลาง นี่สิครับ
พี่น้อง
อันนี้ 5 คูณ 9 เลยครับ
ออฟฟิศอยู่พุ่นเนาะ เทิงพุ่น
ก็คือด้านข้างออกเมตรหนึ่ง หน้าออกเมตรหนึ่ง หลังออกเมตรหนึ่ง ครับ
มื้ออื่นมาติ แล้วก็มาปรับปรุงทำใหม่แม่นบ่ มาฮอด
แม่นครับ แม่นครับ
ห้องน้ำก็เฮ็ดใหม่บ่หรือเอาออก
ก็เดี๋ยวผมบำรุงให้ครับ
นี่พี่น้อง
เอาผมเอาพี่ไฟฟ้าบอกแล้ว
ยังรู้แต่ว่าย้ายแต่ไม่รู้ว่าตั้งตรงนี้
ครับ
ก็ยังคือภาพบอกอยู่ตั้งหม่องใดไปว่า แล้วก็อันอีกอันห้าห้องอยู่ไสบัดนี้
อะไรครับ อะไรครับ
อีกห้าห้องอยู่ไหน ตรงนี้บ่
เอ้า
เบื้องต้นห้าห้องกันบ่
ก็คือผมจะไปทีละห้าห้อง ห้าห้อง แต่ว่าคือว่าพี่แพ้วว่าเพิ่นสิว่าจังไดครับ ก็คือว่าแล้วแต่เราเลย
ครับ ข้อยก็หลายอย่างพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ถามนาง นางก็บ่ได้บอกเนาะ
แต่ว่าเราก็สิเฮ็ดสะพานข้ามอยู่ เฮ็ดสะพานย่างอ้อมถ่ายรูปจังซี้นะ
แต่ว่าอันสะพานอันกลางน้ำนั่นที่ว่าอันดีๆมันเนี่ย
ครับ
ข้อยอยากเอาหลังคาออกเป็นแบบเป็นหัวโล้นนะ มันสิงาม
ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ
ยกหลังคาออกแล้วก็เป็นคืออย่างแบบว่า
ได้ครับ
หัวโล้นแล้วก็เอาติดโคมไฟอ้อมสินะ
โอ้ ได้ครับ ได้
แล้วพ่นสีดำเพียง
ได้ครับ เฮาปาดเหล็กเลย
แม่น ปาดเอาเลย
ปาดเหล็กแล้วเฮ็ดฮั้วข้าง
แม่น แล้วก็เอาโคมไฟมาติดมุม
ครับ
ยามมื้อคืนมันก็สิงามเป็นแบบนั่ง เพราะว่าอันนี้มันอื้อคือ
สมมติโตตั้งเสามาครับ ตั้งเสาเฮาปาดออกเลย ปาด ปาดแล้วเฮาเฮ็ดเป็นฮั้วให้คนมาย่างบ่ให้มันตกน้ำนะครับ
แม่นแม่น
ได้ครับ มันจังสิบ่ได้อันนี้ บ่ต้องออกกับผมมา ปาดออกซื่อๆนะครับ เอาหลังคาออกแล้วก็ปาดเฮ็ดเป็นฮั้ว เฮ็ดเป็นฮั้วอ้อมนะครับ
โอ้ย ซุมนี่
นี่ล่ะมันยังตำเอ็นผมอยู่นี่
ข้อยบ่ได้อันอาบน้ำพอ 3 ชั่วโมงดอก เปลี่ยนเบิดซุมนี่ น้ำตาลได้ไหม น้ำตาล เจอไหม เออ ยืมนั่นแหละ ยืมเลย อัปเดต อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ โอ้ โครงการสองโครงการซ้อนเลยนะเนี่ย ดำเนินการพร้อมกันเลย คุณนะ หมากับหยอกกันสุดฤทธิ์ หมากับม่วนเพราะมันกว้าง หมากับม่วนเพราะว่ามันกว้างขวาง กว้างขวาง แล้วสู้กับมาหยอกไก่กู มันก็ง่ายสิกู ซุ่มปอบ หมาสองตัวนี่ อ๋อ พรุ่งนี้เรือนไทยยกมาถึงแล้ว นู่นเวทีอันใหญ่ๆ นู่นเห็นเวทีไหม เวทีแบบใหญ่มากเลย <sighs> เฮ็ดไปสร้างไป ข้างหลังนี่จะมีสะพานด้วยพี่น้อง สะพาน แค่คิดภาพมันอะคือสิบ่งามเลยพี่น้อง แค่คิดภาพเบาๆ ก็รู้สึกว่าต้องสวยแน่นอนเลย แล้วก็หยอกไก่ไก่พี่น้องแล้วก็หยอกอ้อมข้างอ้อมเอว พูดนะแล้วก็ง่ายให้ฉันบัดนี้ แล้วก็ง่ายให้ฉันกรุ๊ปทีบอยู่ ห้องน้ำรวมนะหอพักนะ ห้องน้ำรวม บ่มีห้องน้ำส่วนตัวเพราะมันสิหก มันจะรกจ้า มันจะรกมันจะรก เห็นปะ นี่แหละกรอบนี่แหละ กรอบเล็กเดียวที่เขาตีไปเนี่ยคือหอพักหมดเลย ชั้นเดียว หันหน้าเข้าหากันครับ จะเป็นแบบว่าเป็นแถวคู่หอพักแถวคู่แล้วหันหน้าเข้าหากันไหมนี่ อันนี้นี่หันอันนี้หันหลังเข้าเห็นไหมนี่คือหอพักหันหน้าเข้าหากันพี่น้อง หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากัน เข้าสบายสบาย โอ้ยเกือบฉัน ฟันสลายเนี่ย นี่ อันนี้เป็น แถวหนึ่งห้องแถวหนึ่ง อันนี้เป็นมองกลางนะพี่น้อง จะเป็นช่องกลางตัวเนี้ยนี่ ตัวไข่ซี่นี่จะเป็นช่องกลางจะเป็นช่องกลาง ช่องกลางแบบว่า คือหันหน้าเข้าหากันแล้วก็มีโต๊ะหน้าห้องก็แบบนั่งคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฝั่งนั้น ก็ซื้อแล้วแต่ว่า ยังไม่ไปโอนนะครับ ซื้อแล้วแต่ว่ายังไม่ไปโอน รอวันไปโอนนะครับ ฝั่งนี้ซื้อแล้ว ไร่ เท่าไหร่ ไร่ครึ่ง ไร่ครึ่งพี่น้อง พอดีเรือนไทยมาถึงพรุ่งนี้ก็ปรับปรุงให้มันเสร็จแล้วก็เอาไว้รับแขกพวกเวลาศิลปินมาไม่ต้องไปเช่าโรงแรมให้เขาด้วย หนึ่งล่ะแฟนคลับได้มาพักแล้วก็ คนที่มาก็ได้มาพักได้เช่าพักสินะสองก็คือ ใครที่ เป็นศิลปินหรือเป็นแขกเรามาก็ได้พักเลยไม่ต้องแบบไปเช่าโรงแรมให้เขาสินะก็คือแบบง่ายๆฟรีสไตล์เลยจ้ะ ยโสธรตอนนี้ก็หนาวแล้วนะ ค่ำมาก็หนาวเย็นแล้วนะ อากาศหนาวเย็นละ ถือตะกร้ายาง ถือตะกร้าเดิน บ้านคุณพ่อครับ ตอนนี้ก็ ขยายไปเรื่อย <laughs> บ้านข่อยนะจากพื้นที่สมมติพื้นที่มันมี10ก็เพิ่มไป20อย่างสินะ30เพิ่มไปเรื่อย เงี้ย เพิ่มไปเรื่อย เพิ่มไปเรื่อยตามกำลังทรัพย์ โดมห้องโถงขยายเบิดทุกหม่อง ศาสตร์ว่าเฮ็ดเงื่อน เทื่อเดียวสินะพี่น้อง ก็เลยจัดหนักจัดเต็มเนี่ย ขยายไปเรื่อยนะบ้าน 3 ปีบ่แล้ว เฮ็ดปีหนึ่ง เฮ็ดเฉพาะเฮือนน่ะปีหนึ่ง ทำแต่พอบ้านปีหนึ่ง ตกแต่งไปอีก2 ปี ว่ากันไปล่ะพี่น้องเฮา รางวัดเดี๋ยวก็จะมาวัดตรงนี้ด้วย ทางเข้าออฟฟิศ วัด เขตแดน พอสิเฮ็ดหัว จะทำรั้วจ้า ทางเข้าออฟฟิศ แพรวพาว่าจะไปวัดเขตแดน ให้กรมที่ดินมาวัด รางวัดมาวัด มินิบัส มินิบัสซื้อมาจอดพี่น้อง แต่รู้ตัวเนาะ สงสารน้องมินิบัสจังเลย ซื้อมาจอดเหรอจ้ามินิบัสเนี่ย สงสารน้องมินิบัสอันนี้ประกอบหรือถอด
ประกอบเขาอีกครับเสริมอีกมัน ลักษณะมันแคบด้วย
อันนี้อยู่ยาวประกาศเล่นบ่
ครับครับ
กลับมาแต่มือที่ว่าเพิ่นตามมางั้น เมื่อบาทได้มือเดียวบ่
ครับ ตอนเช้าหอดตอนแรกครับ ก็เลย มื้อนี้เขาก็กลับมาอีกครับ
โอ้ รอบนี้คือหันหน้าหันนี่เล่นบ่ รอบนี้ก็ดีกันละ
การอยู่ว่าเอาอยู่ เดินก็ไม่ขนาดนี้ครับแต่มันกว้าง
เมียนเมียนเพราะหางเครื่องเขาหลาย มันต้องใช้พื้นที่เต้นเยอะพี่น้อง รอบเมื่อกี้มันยาวแต่รอบนี้มันสั้น สั้นเราก็เลยเอายาวหน้า รถบัสกับซื้อมาบ่ได้ออกงานซ้ำพี่น้องจอดอยู่เห็นบ่ รถบัสจอดอยู่เนี่ย โอ้คาเฟ่เราก็ ใกล้เป็นจริงแล้วนะ พูดถึงว่าเนาะ คาเฟ่เราก็ใกล้เป็นจริงแล้วช่างเขาก็ทำ สุดฤทธิ์ละ
พี่การนอนชำรุดนิดนึงนะไม่ต้องเปิดฝาเรามันจะหลุด เอาแก้วนะพี่เอาแก้วมาปะ
อืม อันนี้กำลังจะทำ เอา คุณครูฟังข่าว กำลังจะทำเป็นที่นอนอีกเพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่มีคนชอบนอน เฮ็ดเพิ่มพี่น้องเฮ็ดเป็นหม่องนอนเพิ่ม เห็นปะ พุ่นเด้ มองเพิ่นขึ้นเสานะพี่น้องเห็นปะ มองเพิ่นขึ้นเสาพี่น้องเห็นปะเพิ่น อันนี้สิตัดหลังคาออกมันอย่างงามตัดหลังคาออก ตัดหลังคาออก โอเคนะครับผมมือนี้กับผ้ามายางเบิง แสงทองฟินแลนด์ในย่ามมือแบบ ทุกคนกับบ้านเขาบ้านน่าจะเขามืออื่นมือนี้เพราะว่าวันนี้ก็เริ่มซ้อมโชว์นี่ใช่ไหมครู วันเอาพรุ่งนี้วันแรกพรุ่งนี้วันแรก ซ้อมโชว์พรุ่งนี้วันแรกพี่น้องโชว์นาริตาไร้รอบ38ผู้ใดบ้านเขากลุ่มผู้ใดบ้านรับซื้อบัตรจองตัวก็รีบซื้อบัตรจองตัวเขามานะครับผม เสื้อฟ้าวซื้อฟ้าวจองรอบ38นี่มันมวนมันนึกเก่าละพี่น้อง สนุกสนานคือเก่าละเฮานะพี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ